สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำขนมใส่ไส้กันค่ะ ที่บ้านสวนของเราค่ะ นั่นคือแผนกหั่นหอมนะคะ แล้วก็พ่อบ้านกำลัง กำลังทำอะไร
คั่วถั่วครับคั่วถั่ว
กำลังคั่วถั่วนะคะ
ครับเป็นเอ่อทำไส้ขนมครับ ถ้ามีถั่วก็ทั้งมันทั้ง
นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอามะพร้าวกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเอามะพร้าวกันนะคะ มาทำไส้ขนมค่ะ
ครับ
ตามกันไปเลยค่ะทุกคน
ตามมาเลยครับ
มะพร้าวก็อยู่ในสวนเราเนี่ยค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ มีอยู่สองต้นนะคะมะพร้าวเรา เอาเอาแป้งไหน
นี่ไง
มืดอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูท่าทางแล้วน่าจะแก่แล้ว
โอ้น่าจะได้แล้วแหละ เนี่ยค่ะมะพร้าว ลงมาแล้วค่ะ แล้วค่ะสองลูก กำลังพอดีเลยค่ะเอาไปทำไส้ขนมมานะคะ เสร็จสิ้นภารกิจเอามะพร้าวค่ะ เอามะพร้าว ทีนี้ก็ไปปอกแล้วค่ะทุกคน ธรรมชาติดีไหมคะรกมากเลยค่ะบ้านสวน ตรงนี้มันรกมากค่ะฝุ่นมันมาแล้วหญ้ามันก็ขึ้นงามเลยค่ะแผนกปอกมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เรามาใช้ได้หรือเปล่ายาย เราได้มาแล้วค่ะมะพร้าว เดี๋ยวพ่อบ้านจะขูดค่ะ ยายบอกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราขูดมะพร้าวค่ะ ตอนนี้กำลังจะคั่วหอมนะคะหอมที่เราหั่นกันสักครู่นี้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรของบ้านสวนนะคะ แต่ละที่อาจจะทำไม่เหมือนกันค่ะ ที่บ้านสวนจะใช้วิธีทำแบบนี้นะคะคั่วหอมให้เหลืองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เรากลับมาที่พ่อบ้านนะคะ
ครับ
กำลังขูดมะพร้าวค่ะ ไม่ใช่แม่เบี้ยเด้อพ่อเบี้ย <laughs> และนี่คือแผนก เสบียงอาหารค่ะกำลังตำส้มตำนะคะ
โอ้จะคั่วเสือทำไมเนาะอยากได้อีก
ว่าไง
คั่วผักเหงาเบิดแล้วปะ
มันเบิดเหรอ คั่วหอมเสร็จแล้วเราก็คั่วมะพร้าวนะคะ คั่วให้หอมๆค่ะให้เขาเหลืองๆค่ะ
อันนี้ผัดหมี่เหรอ
ช่วง เออผัดหมี่ช่วงรอ รอขนมใส่ไส้นะคะ
อืม
มื้อนี้เราก็มีส้มตำขนมจีน
น้ำยา
อ่าอืม
มีน้ำยาขนมจีนด้วย
เดี๋ยวมาฟัง
กินลูกทุ่งมากเลยค่ะ กินอยู่ใต้ร่มบักม่วงเฮาเนี่ยค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวเขาบ่บูดหรอ
บ่บูดดอก
น้ำยาอุ่น
บรรยากาศโดยรอบที่บ้านสวนค่ะ
หนาวคือจังมันบ่แก่เนาะ
ตามสูมาจ้ะ
อืม ไม่เปรี้ยวเหรอ มันเปรี้ยวอยู่แต่มัน
ตอนนี้กำลังเค้าแป้งนะคะ ป้ากำลังเค้าแป้งให้ค่ะ เตรียมห่อขนมกันแล้วค่ะ ยายก็กำลังเช็ดตองจ้า วันนี้อยู่หลายคนนะคะ คนละแผนกค่ะ ช่วยกันทำจะได้เสร็จเร็วๆ ตาก็อยู่นู่นค่ะ ตากับพ่อบ้านอยู่ทุ่งนานู่นแหละค่ะทุกคน พาลูกหลานทำขนมแบบไทยๆค่ะ ขนมใส่ไส้
พอดีบ่บ่ใหญ่บ่เนาะ มันเยอะกว่า
ได้เยอะแล้วค่ะ ขนมเรา แป้งใกล้หมดแล้ว
แขนงราคาน้ำมันบ่ทัน น้ำมันก็ยังหมด
นี่ไงน้ำมันเราเหลืออยู่
เราแช่ไปก่อน เดี๋ยวมันใกล้ใกล้กัน
โอ้
โน่ขนมเราเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ทำขนมใส่ไส้กันค่ะวันนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ